Fusion Podcast กับ Nack Siwakorn คุณสมบัติของคนสำเร็จไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ นักกีฬา นักเขียนหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเขาอาจจะต้องมีความรู้ความสามารถเนาะอาจจะมีต้นทุนบ้างอะไรบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับที่คนสำเร็จทุกคนเขามีกันนะครับและมันคือกุญแจสู่ความสำเร็จเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือวินัยครับผม สวัสดีครับนี่คือ Fusion Podcast และคุณอยู่กับผม Nack Siwakorn นะครับวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องความลับของคนสำเร็จที่ทำให้เขาโต 10 เท่าแบบไม่หยุด แต่ก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับงั้นเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้ถือว่ามาเล่าข้อคิดมาเตือนสตินิดหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อเป็นกำลังใจในการลงมือทำอะไรหลายๆอย่างให้กับใครหลายคนได้ก็คือเรื่องของวินัยครับคือ ผมเนี่ยมักจะย้ำเสมอนะไม่ว่าจะในบทความที่เขียนในเพจหรือว่าในพอดแคสต์เนี่ยบอกว่าเฮ้ยอย่าเอาเป้าหมายของเราเนี่ยไปเดิมพันกับอารมณ์แต่ให้เดิมพันกับวินัย หมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้าคุณเดิมพันกับอารมณ์ คุณจะล้มเลิกกลางคันครับเช่นอยากออกกำลังกายเนาะทำได้ 2-3 วันวันนี้รู้สึกไม่มีอารมณ์และวันนี้อารมณ์ไม่ได้อารมณ์ไม่ดีวันนี้ง่วงวันนี้เพลียก็เลยเว้นไปเนาะเว้นไปซึ่งจริงมันก็พักได้แหละแต่พอเราไปตามใจอารมณ์มันมากนะตามใจมันบ่อยๆคุณก็จะกลายเป็นคนขี้เกียจ แล้วก็จะล้มเลิกไปนะแต่การเดิมพันกับวินัยคือไม่ว่ายังไงเนี่ยคุณจะล็อกไว้แล้วว่าโอเควันนี้ต้องทำนะคุณก็จะทำตลอดไม่ว่ายังไงก็ตามคุณจะทำ พอคิดแบบนี้คุณก็จะทำได้ตลอดทำได้ทุกวันเพราะคุณล็อกไว้แล้วคุณเดิมพันกับวินัยคุณไม่สนใจอารมณ์ของคุณ คนที่ซื้อสมุดโน้ตสร้างวินัยจากเพจผมนะก็จะสังเกตได้ว่าตรงหน้าแรกของสมุดเลยผมเขียนไว้ว่าวินัยจะพาคุณไปได้ไกลกว่าแรงบันดาลใจไหนๆจะพาคุณไปได้ ก็คล้ายกันครับคล้ายกัน ถ้าคุณเป็นคนที่จะลงมือทำอะไรแล้วต้องคอยหาแรงบันดาลใจคอยหาคำคมก่อนถึงจะลงมือทำ คำคมพวกนั้นอาจจะช่วยพาคุณให้เติบโตไปได้ถึงจุดหนึ่งอะเนาะแต่พอแรงมันหมดคุณก็จะหยุดนะแต่ถ้าคุณโฟกัสไปที่วินัย ทุกอย่างมันจะขึ้นอยู่กับคุณเองนะคุณไม่ต้องไปคอยโหยหากำลังใจจากใคร ไม่ต้องไปหาคำคมหาแรงบันดาลใจมาเติมพลังเพราะคุณเองนั่นแหละคือแรงบันดาลใจนะคือพลังเพราะคุณพึ่งพาวินัยของคุณเองไม่ได้พึ่งพาอารมณ์ไม่ได้พึ่งพาแรงบันดาลใจไม่ได้พึ่งพาคำคม พอเป็นแบบนั้นคุณก็จะไปได้ไกล การไปถึงเป้าหมายครับมันต้องใช้เวลานะครับมันต้องใช้เวลาถ้าคุณเอาแต่มองว่าเฮ้ยอยากทำแล้วอยากได้ผลลัพธ์ไวๆแล้วพอมันไม่ได้ไวๆสักทีคุณก็ล้มเลิก พอเป็นแบบเนี้ย มันก็จะไม่มีทางไปถึงไหนสักทีนะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนจุดโฟกัสจาก อยากได้ผลลัพธ์ไวๆและโฟกัสไปที่ จะมีวินัยจะทำไปเรื่อยๆ ไม่ว่ายังไงก็จะไม่หยุดทำถ้าคุณเปลี่ยนโฟกัสแบบนี้ได้มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายคุณก็จะไปได้ไกลกว่าที่คุณเคยคิดไว้อีกครับ ไกลนี่ไกลแค่ไหนผมมีตัวอย่างง่ายๆของคนที่ใช้วินัยในการเติบโตมาเล่าให้ฟังนะครับ มีช่อง YouTube ช่องหนึ่งครับชื่อ Mr. Beast นะของจิมมี่นะฮะ เขาทำคลิป entertain แบบยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่บ้าๆหน่อยนะครับสนุกมากผมชอบดูเขาทำสนุกแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนเขาชอบให้ตังค์ให้ของช่วยเหลือคนนะฮะ Mr. Beast เนี่ยเขาลงคลิปแรกตั้งแต่ปี 2012 ครับ10 ปีที่แล้วเป็นคนแรกๆที่ทำ YouTube เลย แล้วเขาก็ทำไปเรื่อยๆครับคนดูเนี่ยคือไม่มีเลยนะ ไม่มีสักคนเลยทำคลิปแบบไม่มีคนดูแต่ก็ทำไม่หยุดครับ ทำไม่หยุด เขาใช้เวลา2ปีในการไปถึง 1,000 Subscriber 2 ปีแล้วนะครับ 1,000 ซับเนี่ย ถ้าตัดภาพมาสมัยนี้ใครจะทำ YouTube ก็พูดคำว่าล้านซับล้านซับกันเป็นว่าเล่นใช่ไหมครับเฮ้ยทำ YouTube จะล้านซับจะอย่างนี้อย่างนั้นพอทำไปปี2ปีแล้วซับไม่ถึงล้านก็เศร้าใจเสียใจใช่ไหมครับมาดูคนนี้เลยครับใช้เวลา2ปีเพื่อไปให้ถึง 1,000 ไม่ใช่1ล้านนะครับ 1,000 แต่ก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆทำมาตั้ง2ปีคนซับแค่นั้นแต่ก็ไม่หยุดทำต่อไปเรื่อยๆรวมทั้งสิ้นเขาใช้เวลา6ปีครับกว่าจะถึง1ล้านซับคือเริ่ม 2012 มี1ล้าน Subscriber ตอน 2018 นะทำคลิปติดต่อกันไม่หยุดเลย6ปีครับไม่ใช่ปี2ปีถึงจะเป็น1ล้านซับบางคนมองว่า1ล้านซับคือความสำเร็จแต่วันนี้ใช้เวลา6ปีถึงจะเป็นความสำเร็จใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความสำเร็จมันไม่ใช่ปี2ปี แต่แล้วไงต่อ เขาก็ทำต่อไปเรื่อยๆครับล้านซับแล้วแต่ก็ไม่หยุดนะจนตอนนี้ปี 2022 นะครับผ่านมา10ปีจากปีแรกที่ทำ ตอนนี้มีประมาณ60ล้านซับนะและทำหลายช่องด้วยถ้ารวมทุกช่องก็100กว่าล้านซับแหละนะมีรายได้ประมาณเดือนละ40ล้านกว่าบาทนะ10ล้านดอลลาร์15ล้านดอลลาร์เดือนละ40ล้านกว่าบาท อายุ20กลางๆ เห็นไหมครับ เรามองเห็นคนมี1ล้านซับ10ล้านซับเรามองเขาเนี่ยในวันที่เขาสำเร็จแล้ว เราก็อยากได้แบบเขาบ้าง แต่เราไม่เคยคิดเลยว่าจริงๆแล้วมันยากแค่ไหนทั้งทางร่างกายและจิตใจในการแบบทำต่อไปเวลาที่เราทำคลิปหรือทำอะไรก็ตามโดยที่ ไม่เห็นผลลัพธ์เนี่ยครับทำคลิปแล้วไม่มีคนดูทำทุกวันทุกวันไม่มีคนดูเนี่ยมันไม่ได้เหนื่อยแค่ร่างกายครับมันเหนื่อยใจด้วยนะครับเขาต้องใจแข็งแค่ไหนจึงจะทำคลิปตลอด2ปีโดยที่ไม่มีคนดูเลยและมีคนติดตามแค่1,000คนเมื่อผ่านไปแล้ว2ปี เนี่ยถ้าเป็นทุกวันนี้หลายคนคงเลิกไปแล้วใช่ไหมครับทำตั้ง2ปีมีแค่1,000ซับเอง แต่ Mr. Beast เขาทำต่อมาเรื่อยๆ10ปีครับ จนสำเร็จนะรายได้เดือนละเป็นล้าน10ล้าน ผมเขียนบทความลงเฟซทุกวันครับผมทำเพจ Fusion เนาะ ผมเขียนบทความลง Facebook ทุกวันไม่เว้นแม้แต่วันเดียวเป็นเวลา5เดือนนะก็เป็น100บทความนะ ไม่มีใครเห็นเลยนะฮะคนไลค์แค่ไลค์2ไลค์คนแชร์แทบไม่มีมีแต่ผมเองเนี่ยที่แชร์ไปตามกลุ่มต่างๆนะฮะใน Facebook 5เดือนไม่มีคนเห็นเลยครับ จนเดือนที่6ครับ เดือนที่6มีโพสต์หนึ่งคนแชร์ไปเป็นหมื่นเลยนะเพจเลยได้ผู้ติดตามมาหลายพันคนนะคนเห็นเป็นล้านเลยโพสต์นั้นนะ พอได้ผู้ติดตามมันหลายพันปุ๊บ มันก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆจากตอนนั้นเพราะมีฐานลูกค้าแล้ว ผมก็ยังไม่ได้มองว่าผมสำเร็จแล้วด้วยซ้ำนะครับในเส้นทางของนักเขียนผมเนี่ยยังอีกยาวไกลมากๆนะครับแต่มันก็โตของมันไปเรื่อยๆในทางของมันผมก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรแค่จะยกตัวอย่างให้ฟังว่าทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักวันผลลัพธ์มันจะมาแบบที่เราไม่ได้ตั้งตัวนะ คนทำธุรกิจช่วงแรกๆก็ลองผิดลองถูกนะครับยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นยอดขายก็ไม่มี แต่เมื่อทำไปเรื่อยๆก็จะเริ่มจับทางได้เนาะเริ่มเก่ง พอมันจับจุดได้ปุ๊บมันคลิกปุ๊บเนี่ยโหเขาโตกันแบบก้าวกระโดดเลยก็มีเยอะแยะนะครับเพียงแต่ช่วงก่อนหน้าที่จะคลิกนะมันทรมานมันเหนื่อยมาก เนี่ย คนก็เลยล้มเลิกไปบางคนเขาไม่สามารถจะผ่านจุดนั้นมาได้แต่คนที่ผ่านมาได้เนี่ย เขาไปไกลมาก นะครับ หรือบางทีอาจจะมีเรื่องราวอะไรจากภายนอกที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตเราโดยที่เราไม่รู้ก็ได้นะ ใช่ไหมอย่างเช่นร้านป้าแพงกันนะป้าแพงที่เป็นข้าวปลาแกะตรงสุขุมวิทเนาะที่ดังๆอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่เราเห็นกันนะคนทำคลิปทำโพสต์กันเพียบเลยนะ เขาขายมานานมากนะตรงนั้นนะเขาก็ขายของเขามาเรื่อยๆครับไม่ได้อะไรขายแต่คนที่อยู่รอบบริเวณนั้นนะครับผมจนมีเพจนึงมีเพจนึงมารีวิวนะครับผม รีวิวปุ๊บร้านก็ไวรัลเลยนะครับมีคนมากินมาจองมาต่อคิวขายได้วันละ 400-500 ตัว เห็นไหมครับ ป้าเขาขายทุกวัน จนวันหนึ่งได้โอกาสมาแล้วก็เติบโตมาเป็น10เท่า แต่ถ้าเกิดก่อนที่โอกาสนั้นจะมาป้าเลิกขายไปก่อน เพราะเอาแต่คิดว่าเฮ้ยเราจะต้องขายแล้วรวยเละตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่แรกๆพอไม่รวยสักทีก็เลิกขายไป ถ้าป้าเป็นแบบนั้นก็คงไม่มีเพจไหนไปเจอป้าแล้วก็รีวิวจนดังแบบนี้เพราะป้าเลิกไปก่อนแล้ว เห็นไหมครับ คนทำธุรกิจมีเยอะแต่คนทำแล้วรอดเนี่ยมีน้อยนะครับต้นทุนสายป่านนะก็มีส่วนใช่ไหมครับในความสำเร็จความรู้ความสามารถก็มีส่วนถ้าเราเก่งเราทำได้ดีเราวิเคราะห์ได้มันก็ออกมาดีนะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆแทบจะมากที่สุดเลยก็คือวินัยความอดทน ความสามารถที่จะทำไปได้เรื่อยๆไม่หยุดไม่พัก ความสามารถที่จะเอาชนะความเบื่อเอาชนะความท้อแท้ของการทำแล้วไม่เห็นผลลัพธ์ นะครับทำซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆคนพวกนี้แหละครับคือคนที่จะโต10เท่า100เท่า และยิ่งถ้าเอาทุกอย่างมาผสมกันด้วยนะมีทั้งต้นทุนนะครับมีความสามารถทั้งวินัยทั้งความอดทน รับประกันได้เลยว่าโตได้ไกลนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามอยากจะลดน้ำหนักอยากจะอ่านหนังสืออยากทำธุรกิจอยากเรียนพิเศษ นะครับ ใน1วันลองคิดดูครับใน1วันมีคนเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเยอะครับมีคนตัดสินใจอยากเปลี่ยนตัวเองเยอะอยากทำธุรกิจอยากลดน้ำหนักมีการตัดสินใจแบบนี้เยอะมาก แต่ใน1วันก็มีคนล้มเลิกเยอะพอๆกันเพราะว่าทนไม่ไหวอยากเห็นผลลัพธ์ไวๆพอไม่เห็นผลลัพธ์ก็เลิก เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ คนเรามักจะประเมินตัวเองใน1ปีสูงเกินไป และประเมินตัวเองใน10ปีต่ำเกินไป หมายความว่าไง เราชอบมองโลกในแง่บวกเกินไปในระยะสั้น เราชอบคิดว่าตัวเองเก่งกว่าความเป็นจริง คิดว่าทำได้ คิดว่าลุยได้ทุกอย่าง เราก็เลยวาดฝันไว้ว่าเฮ้ย เราลงมือทำแล้วจะได้ผลลัพธ์แบบตูมตามตูมตามในระยะเวลาอันสั้นๆ พอทำจริงแล้วมันไม่ได้มาแบบนั้น มันไม่ได้ได้มาแบบสั้นๆ แบบที่เราคิดไว้ เราก็เลยท้อแท้และก็เหนื่อย ไม่ไหวแล้ว ไม่สู้ เลิก นะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยไง มันเป็นเพราะว่าเราประเมินสูงไปตั้งแต่แรก เราไม่ได้โตช้า เราไม่ได้ทำไม่ได้ แต่เราประเมินสูงไปเราเลยคิดว่าเราโตช้า จริงๆอาจจะโตปกติก็ได้ แค่เราคิดว่ามันช้าเพราะเรา ตั้งเป้าหมายสูงเกินไป ตั้งความหวังไว้สูงเกินไป เราอาจจะลืมประเมินตัวเองว่าเฮ้ยใน10ปีเนี่ยเราทำอะไรได้บ้าง มัวแต่ไปโฟกัสว่า1ปีจะต้องสำเร็จ ลืมประเมินไปว่า10ปีเราทำอะไรได้บ้าง คนที่เขาสำเร็จเนี่ยครับเขาโฟกัสกันมากเลยนะ เวลาเขาลงมือทำอะไรเนี่ยเขาอยู่กับมันเป็นปีๆ อยู่กับมันเป็น10ปี เขาเอาจนได้ครับ เขาเอาจนมันสำเร็จนะครับ เราอาจจะมองว่าเฮ้ย1ปีมันนานมากเลยนะ เราก็เลยคิดไปไกลว่าเฮ้ยเราทำ1ปีแล้วจะสำเร็จแล้ว ใช่ไหมครับ แต่คนที่เขาทำมาได้แล้วอ่ะ คนที่เขาทำจริงอ่ะ ลองไปฟังเขาสิครับ ลองไปคุยกับเขาสิครับ เขามองว่า1ปีมันแป๊บเดียวมากเลยนะ เพราะเขาทำมาแล้วไง เขารู้ว่าที่เขาทำเนี่ยมันกี่ปี เขารู้ประสบการณ์ทั้งหมด การเรียนรู้ไม่ใช่แค่เรื่องการลงมือทำแต่ในขั้นตอนของการเรียนรู้ด้วยเนี่ย มันนานแค่ไหน มันเจออะไรมาบ้าง มันต้องอดทนมากแค่ไหน สำหรับคนที่เขาสำเร็จแล้วใน1ปีมันผ่านไปไวอย่างกับโกหกเลยครับ และปีแรกๆมันเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้นด้วย มันไม่ใช่แค่ปีที่จะสำเร็จนะมันไม่ใช่ปีที่สำเร็จแน่ๆ มันคือปีที่เริ่มต้น นะครับ เพราะฉะนั้นคุณลองเอาเป้าหมายเดิมเนี่ย คุณตั้งเป้าหมายว่าจะทำอะไรก็ตาม แล้วคุณคิดว่า1ปีจะสำเร็จเนี่ย ลองเปลี่ยนใหม่ นะฮะ แทนที่จะบอกว่าจะทำให้ได้ใน1ปีเนี่ย ลองลงมือทำไปเรื่อยๆ10ปี 5ปี 10ปีดูสินะครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณไม่หยุดเนี่ย ยังไงคุณก็ไปได้ไกลแบบที่ไม่คาดคิดแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังของวินัยครับ ความต่อเนื่อง ความสม่ำเสมอ ระยะเวลาหลักปีเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตคนเราได้มากกว่าที่คิดนะครับ นักธุรกิจหลายคนเปลี่ยนจากคนที่ไม่มีอะไรเลยมาประสบความสำเร็จ เพราะอะไร เพราะเขาทำต่อเนื่องมาเป็นปี ทำไปเรื่อยๆ ยูทูบเบอร์หลายคนเปลี่ยนจากคนธรรมดาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ดังๆ มีคนติดตามมากมาย เพราะอะไร เพราะเขาทำต่อเนื่องยาวนาน นักร้องศิลปินวาดรูปร้องเพลงไม่หยุด ร้องทั้งๆที่ไม่มีใครรู้จัก จนวันหนึ่งก็ดังระเบิดขึ้นมานะ เพราะเพลงมันไวรัล มีคนแชร์กัน มันก็เปลี่ยนชีวิตเขาไปเลย นะครับ เขาไม่หยุดทำ จนวันหนึ่งชีวิตก็เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นไม่ว่าความฝันจะเป็นอะไร อยากลงมือทำอะไร ท่องไว้ครับ วินัย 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 คำนี้เลย เราไม่มีทางรู้ว่าผลลัพธ์มันจะมาตอนไหน มันจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้าเราก็ไม่มีทางรู้ แต่เรารู้แค่ว่าถ้าเราหยุดทำ ผลลัพธ์วันนั้นก็จะไม่มีวันมาถึงใช่ไหมครับแต่ตราบใดที่เราไม่หยุดต่อให้จะเบื่อจะท้อแค่ไหนเราก็ไม่หยุด สักวันผลลัพธ์มันจะมาอย่างแน่นอน และบางทีมันก็มาในระดับที่คุณไม่คาดคิดไว้เลยด้วยซ้ำถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ชอบแนวคิดการพัฒนาตัวเองก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ Fusion Podcast จะมีคลิปใหม่มาลงทุกวันอังคารและพฤหัสเวลา 8 โมงเช้าส่วนใน Facebook จะมีบทความมาให้อ่านกันทุกวันนะครับผมแน็กนะครับไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ